เสียงเห่ากรรโชกใต้ต้นไทรใหญ่กลางดึกคืนวันพระทำเอาชาวบ้านท้ายซอยต่างพากันขนลุกซู่ และรีบปิดประตูบ้านเงียบ เพราะเจ้าหลงสุนัขจรจัดเจ้าถิ่น มักจะยืนจ้องเข้าไปในความว่างเปล่า แล้วเห่าลั่นไม่หยุด จนทุกคนตราหน้าว่ามันเห็นสิ่งลี้ลับ และพยายามขับไล่มันไปให้พ้นซอย เพราะความหวาดกลัว แต่ความลับที่แท้จริงกลับถูกเปิดเผย เมื่อผู้ใหญ่บ้านตัดสินใจเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อหาคำตอบ ภาพที่ปรากฏทำเอาหัวใจคนทั้งหมู่บ้านแทบหยุดเต้น เพราะภายใต้เงาสลัวของต้นไทรไม่ได้มีวิญญาณร้ายอย่างที่ใครคิด แต่มันคือเด็กชายตัวเล็กๆ ในหมู่บ้าน ที่กำลังเดินละเมอออกมาจากบ้าน ด้วยท่าทางเหม่อลอย และมุ่งตรงไปยังถนนใหญ่ที่รถวิ่งพลุกพล่าน ทุกครั้งที่เจ้าหลงเห่ากระชากเสียง มันไม่ได้เห่าผี แต่มันพยายามใช้ปากคาบขากางเกง และเอาตัวเข้าขวางเด็กน้อยไว้ ไม่ให้ก้าวพ้นเขตอันตราย วินาทีบีบหัวใจเกิดขึ้น เมื่อรถกระบะคันหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วสูง เจ้าหลงตัดสินใจกระโจนเข้าใส่ และเห่าสุดเสียง จนคนขับเบรกกระทันหันในระยะเฉียดตาย ทันทีที่ภาพนิ่งสนิท ทุกคนเห็นเจ้าหลงยืนสั่นเทาปกป้องเด็กน้อย ที่เพิ่งรู้สึกตัวอยู่ข้างถนน ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เปลี่ยนเป็นความซาบซึ้งใจที่ยิ่งใหญ่ หมาจรจัดที่เคยถูกขว้างปาและโดนตราหน้าว่าเป็นหมาเห็นผี กลับเป็นฮีโร่เพียงตัวเดียว ที่ยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องชีวิตที่ไร้